ฮายทุกคนไม่ได้มาคุยกันนานแล้ว วันนี้เย็นแล้วมาทานก๋วยเตี๋ยวตอนเย็นกันนะทุกคน วันนี้ก๋วยเตี๋ยวน้ำตก เส้นวุ้นเส้น น่าจะแซ่บมาก กินแบบแห้งนะทุกคน โอ้โหกระเด็นกระดาษ วันนี้ก็เลิกงาน เลิกงานแล้วก็มานั่งกินก๋วยเตี๋ยวนะทุกคน กล้องเสียไปแล้วตอนนี้เพราะว่ากล้องตก ดูสิฝ้าไปเลย กล้องตกนะ โหร้อนร้อนกินไม่ได้ ทำอะไรกัน ช่วงเย็น คนทำอะไรกัน คอมเมนต์มาบอกได้นะทุกคนใต้ล่างเดี๋ยวมาคุยกัน เส้นวุ้นเส้นนะทุกคน ร้อนมาก อืม อืมอร่อย ทำแบบแห้งนะทุกคน ใส่พริกช้อนหนึ่งน้ำปลา น้ำตาล เอามะนาว อย่างละหนึ่งช้อน แซ่บแซ่บ หอมกระเทียมเจียวมาก อืม อร่อยมาก น้ำซุปเป็นตัวนี้นะทุกคน กระดูกหมูไม่ใช่ เรียกอะไรนะโครงไก่ทุกคน น้ำซุปโครงไก่ ก๋วยเตี๋ยว แม่เขานั่งขายหน้าบ้านนะทุกคน อยู่ห้วยใหญ่ ใครว่างก็แวะมาชิมได้ อืม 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 ร้อนๆแล้วกินร้อนๆอร่อยมาก ปากเปิดพองไปหมดแล้ว <laughs> อร่อย ร้อน ร้อนปากพอง ข้างหลังเป็นป่ากล้วยนะทุกคน สวยเนาะ เขียวเขียว ต้นกล้วยสีเขียวสวยๆ ดูท้องฟ้า อากาศก็ดีหน้าหนาวนะทุกคนเนาะ แม่มาแล้วทุกคนไปก่อนนะ